ว้าวด่วน GM แจกโค้ดลุ้นรับสกินฟรีฮีโร่ฟรีถาวรยกเซิร์ฟรีบใส่ด่วนมีจำนวนจำกัดหลุดข่าวสารน่าสนใจ ROV ปรับ map ใหม่ต้อนรับสงกรานต์ก่อนที่จะไปดูนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
แน่นอนฮะอย่างแรกเนี่ยเข้ามาที่หน้าร้านค้าแนะนำของ ROV สิ่งที่น่าสนใจในหน้าต่างหน้านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่กำลังจะบ่งบอกว่าเรากำลังจะต้อนรับสกินใหม่ แน่นอนฮะต้องกดกลับมานิดนึงเราจะเห็นคำว่า 99% กดไปเลย เมื่อกดมาปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่หน้าต่างโหลดหน้านี้นะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เล่นง่ายมากขอแค่เราเนี่ยมีคูปองแค่นั้นเองเพราะมันไม่มีคำว่าฟรีสำหรับคนที่ไม่มีเงินซื้อนั่นเองนะครับ อย่างแรกเนี่ยด้านขวาก่อนมันจะให้เราเนี่ยกด เพิ่มเพื่อฟรีๆนะฮะก็คือเอาง่ายๆว่าเราเนี่ยสามารถกดเพื่อเพิ่มส่วนลดฟรีๆได้นั่นเองนะครับเนี่ยกดไปเลย ได้โอ้โหได้ 30% ซึ่ง 30% เนี่ยไม่ได้เยอะนะจาก 910 คูปองเหลือแค่ 637 คูปอง ลดสูงสุด 99% แต่ครั้งแรกกดฟรีหลังจากนั้นไม่ฟรีเด้อจ้า ใช้ดวงแล้วใช้ให้ดีนะครับ โอเคไหม <laughs> ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ ดูกิจกรรมใหม่กันล่าสุดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาดูนะฮะสำหรับกิจกรรมใหม่อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องสนใจคือหน้ารวมกิจกรรมลงมาด้านล่างเพราะหน้ารวมกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จจ้าจ้าจ้าฮะ <laughs> กดที่คำว่าแลกไอเทมนะฮะแล้วกดคลิกเลย เมื่อมาโผล่หน้านี้แน่นอนนะนี่คือหน้าต่างการแลกโค้ดไอเทมเดี๋ยวมากรอกโค้ดปลอมพี่มาปักกันนะฮะซึ่งโค้ดเนี่ยย้ำว่าใส่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ไว้ตลอดนั่นเองนะครับ C J D O Z B Z M แล้วก็เลข7นะทุกคน7เฮ้ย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 เดี๋ยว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 แล้วไปกดผิดกดเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ยกดผิดเอาใหม่เอาใหม่มาเอาใหม่หมดเลยโอ้โหรู้สึกผิดกับคุณเลยว่ะเอ้ยขอโทษขอโทษ C J D O แล้วก็ Z B Z แล้วก็ตัว M นะฮะทุกคนย้ำนะฮะพอกดมาหน้านี้เนี่ยเป็นเลข7นะอย่าไปกดตัวอักษรเหมือนพี่มาปักนะ7เสร็จแล้วก็เลข4นะฮะ E ตัว W ตัว J โอเคนะฮะทุกคนแล้วกดยืนยันนะยืนยันอะไรละทุย <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นคำว่าแลกโค้ดสำเร็จนี่คือได้โค้ดมาแล้วนะฮะก็กดกลับไปหน้าต่างหน้าเดิมนั่นเองนะครับวิธีง่ายๆนี่คือเราได้โค้ดมาแล้วย้ำนะฮะบางคนเนี่ยคลังสินค้าเต็มไม่ต้องใส่ใจเพราะมันจะไม่เข้าคลังสินค้ามันจะเข้าในกล่องจดหมายแล้วเข้ามาคำว่าระบบมันจะขึ้นคำว่า rov Reward นั่นเองนะครับซึ่งกล่องนี้เนี่ยเมื่อเราจิ้มดูเนี่ยมันจะเป็นการเปิดเพื่อลุ้นรับสกินถาวรนั่นเองนะฮะแล้วก็ฮีโร่ถาวรนั่นเองย้ำว่า GM ก็บอกว่าลุ้นรับอยู่ก็ใช้ดวงเหมือนเดิมเหมือนเคยที่เราเคยใช้กันมาดูนะฮะว่าได้อะไรแต่สุดท้ายเนี่ยได้ชิ้นส่วนฮีโร่โอ้ได้เพชรหยาบกว่าเดิมอีกฮะ <laughs> ซึ่ง GM ไม่เคยตั้งใจแจกหรอกกูรู้สึกได้เชื่อชีฮะ และนี่คือการแจกโค้ดของ GM นะฮะ1วันที่แล้วนั่นเองนะครับที่จริงโค้ดนี้รู้สึกว่าแจกมาสักระยะแล้วแต่เพิ่งลงคลิปขออภัยด้วยครับ <laughs> จากนะฮะ GM ได้แจกเนี่ยมีนานแล้วมีโค้ดเลยหรือยังนะฮะก็ตามนี้เลยโค้ดก็คือ CJ DO ZBZ M74 GWJ อีกรอบนะทุกคน CJ DO ZBZ M74 GWJ นั่นเองนะครับ W คือ W นะซึ่งโค้ดนี้เนี่ยสามารถใส่ได้หน้าแรกโค้ดไอเทมในเกมเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะ11 มีนาอย่าลืมเข้าเกมรับสกินฟรีซึ่งเห็นไหมทุกคนชัดเจนไหมว่าโค้ดเนี่ยมันแจกนานแล้วฮะ <laughs> แต่พี่พักเพิ่งลงหัวไปด้วยนะครับลืมสนิทเลยแต่โค้ดยังใส่ได้นะเห็นนะว่าเมื่อกี้ยังใส่ได้อยู่เลยนะครับมีนาแล้วมีโค้ดมีใจหรือยังก็ตามภาพเลยนะนี่คือสิ่งที่เขาแจกและนี่คือฮีโร่กับสกินที่แจกนั่นเองนะครับย้ำว่าใช้สิทธิ์ลุ้นรับไม่ได้ได้ทุกคนถาวร 100% นะฮะทุกคนและเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย Garena RoV Thailand ได้ลงไว้นะฮะว่ารู้กันหรือยัง ROV เนี่ยจะมีการปรับ map ใหม่ต้อนรับสงกรานต์สุดหฤหรรษ์หรรษานี้ด้วยนะครับสาดน้ำให้มันต้อนรับ <laughs> ต้อนรับยับแน่นอนทำเมษานี้เนี่ยไปกับเหล่าน้องคลิปแล้วก็ฮีโร่มากมายในเกมให้เราเล่นฟรีๆด้วยนะฮะและอย่าลืมนะฮะล้อเดียวเนี่ยมันแจกฟรีในช่วงสงกรานต์ด้วยนะฮะนี่คือภาพหลุดนะฮะของ map ใหม่สงกรานต์เป็น map ปรับใหม่สดใสซูซ่าสาดกันให้ยับรับเมษายนนี้นั่นเองนะครับซึ่ง map ใหม่เนี่ยเขียนอย่างชัดเจนว่าจุดเติมน้ำไอ้นี่คือบ่อของเรานั่นเองนะเป็นจุดเติมน้ำนะฮะไม่อยากเป็นน้ำในขันที่โดนเทก็ให้น้องเซมาหาพี่เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย พอเห็นกลางจอใครเชิญมาวะตัวเนี่ย <laughs> ตู่ตอนเด็กเชิญมาเล่นนะ <laughs> เราเล่นนะทุกคน และอีกหนึ่งภาพเนี่ยเราจะเห็นนะนี่คือคนมีคู่ไปสาดน้ำสงสารเราบ้างเราไม่มีใคร แน่นอนนะฮะว่า map ที่เปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะหรอกขอแค่ GM เนี่ยมีการเอาตัวเขาเรียกอะไรวะ เอาเหมือนคล้ายๆไอ้ผ้าในพวกนี้เนี่ยมากางขึงไว้ที่รอบบ่อ คลิปแดงคลิปฟ้าในพวกนั้นแค่นั้นเองแต่ที่หาคือด้านล่างนะฮะเห็นคลิปแดงเนี่ยใส่แว่นตาเนี่ยนี่โคตรฮาจริงๆนะทุกคน ภาพนี้เนี่ยจะเป็นสงกรานต์ปีนี้ฉีดน้ำคนละอันนั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมการฉีดน้ำเนี่ยแน่นอนฮะสงกรานต์นี้เนี่ยมีของฟรีมาแจกเยอะแยะมากมายหลายคนเนี่ยดูคลิปไม่จบคลิปที่แล้วให้เราเข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมนะฮะนี่คือสรุปแล้วนะปฏิทินนี้คือปฏิทิน สรุปว่าสงกรานต์นี้เนี่ยมีอะไรเข้ามาฟรีบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่ากิจกรรมฟรีเนี่ยไม่มีแค่นี้มีเยอะกว่านี้ด้วยนะฮะแต่ต้องรอนะฮะช่วงสงกรานต์ว่าอะไรเข้ามาฟรีมีอีกเยอะ บางคนเนี่ยสงสัยว่าอาเลนเนี่ยได้จากกิจกรรมไหนกิจกรรมต้นคลิปที่พี่ปักบอกว่าเราต้องไปสุ่มว่าได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์นะอาเลนเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์โคตรเท่ด้วยนะครับ ซึ่งใช้ดวงเอาเองนะฮะว่าลดได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วแต่ดวงของแต่ละคนพี่ปักเนี่ยลดไปแค่ 30% ซึ่งลดน้อยมากลดที่เยอะที่สุดก็คือ 99% นั่นเองนะครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคชะตากันนะฮะทุกคน ถามหน่อยวงเวทแหวนอัญเชิญเนี่ยทุกคนได้เล่นกันไปหรือยัง แล้วที่เล่นไปเนี่ยมันได้อะไรมาคุ้มไหมช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยพี่ปักเองเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลย แล้วคิดว่าไม่คุ้มด้วยเพราะมันต้องจ่ายคูปองในการเล่นแน่นอนแหละกิจกรรมเนี่ย100%แล้วกิจกรรมที่หลายคนเนี่ยชอบเล่นมากในอดีตคือกิจกรรมลูกแก้วเฮ้ยไม่ใช่ลอตเตอรี่ทั่วไปนั่นเองนะฮะถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยทุกคนยังเล่นกันอยู่หรือเปล่าลอตเตอรี่ทั่วไปแต่ว่าตอนนี้ลอตเตอรี่ทั่วไปเนี่ยเฉยๆมากนะฮะต่อไว้เลข skin Supreme skin Supreme ที่เคยเทพเคย rare ในอดีต ปัจจุบันมันเป็น skin ที่แบบตกต่อยไปแล้วอ่ะเหมือนแบบแต่หลายคนคงไม่ใส่ใจแล้วอ่ะที่จริงเนี่ยฝากคลิปนี้ไปถึง GM หน่อยนะฮะสำหรับ skin Supreme เนี่ยถ้า skin ใหม่ๆออกมาเนี่ยฝากเอาใส่ใน Supreme หน่อยเพราะมันควรจะมี skin เพิ่มได้แล้วเพราะลูกแก้วกูเหลืออยู่เยอะมากอยากเอาไปแลกจริงๆนะ GM <laughs> อันนี้ก็ฝาก GM เนี่ยพิจารณาและก็ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยนะฮะว่า GM เนี่ยควรจะเอา skin ใหม่ๆมาใส่ได้แล้วนะครับ ไม่ควรจะเหลือแต่ skin เก่าๆโอเคเนาะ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 
และที่สำคัญนะครับพี่ปังยังเห็นหลายๆคนเนี่ยทิ้งโค้ดในช่องพี่หมาปักอยู่ทิ้งได้นะพี่ปักไม่ได้ว่าก็ช่วยๆกันใส่ได้นะถ้ามันใส่ได้นะย้ำนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันเองก็อยู่ได้อีกไม่นานนะฮะรีบมาจัดรีบมาหารีบมาทำอันนี้ขนาดพี่ปักไม่ได้เล่นทุกวันเนี่ยมันยังเดินทางมาได้ระยะแค่กระจึงเดียว <laughs> เล่นทุกวันมันจะได้ขนาดไหน กิจกรรมแนวนี้เนี่ยเกลียดมากเลยน่าเบื่อมากเลย ถ้า GM ดูอยู่ฝากอีกนิดนึงนะ GM ปรับหน่อยกิจกรรมแลกโค้ดเนี่ยไม่ควรมีนะฮะถ้าจะแจกเนี่ยแจกด้วยกิจกรรมอื่นไปเถอะอย่างเช่นทำกิจกรรมที่ GM บังคับว่าต้องทำไม่ใช่แลกโค้ดแบบนี้ไอ้นี่มันน่าเบื่อมันน่ารำคาญมาก คลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้แหละลาไปแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ รักนะเจ็บจุ๊บมัวมัวจ้าบ๊ายบาย